สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนดาร์วิน นูเญซส่อแบนอ่วมถึง 4 เดือนเต็มทั้งระดับทีมชาติและสโมสรนะครับ หลังก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับแฟนบอลโคลัมเบีย มีรายงานอัปเดตล่าสุดเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การทะเลาะวิวาทของดาร์วิน นูเญซนะครับท่านผู้ชมแม้ว่าในช่วงเหตุชุลมุนนั้นจะมีนักเตะทีมชาติอุรุกวัยจำนวนหลายคนอยู่บนอัฒจันทร์และเข้าร่วม วงทะเลาะวิวาทร่วมกับดาร์วิน นูเญซด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางฝ่ายจัดการแข่งขันนั้นก็มองว่าดาร์วิน นูเญซนั้นคือหัวโจกในเหตุการณ์ครั้งนี้และกำลังเตรียมที่จะลงโทษศูนย์หน้าลิเวอร์พูลรายนี้แบบสถานหนักนะฮะ โดยณตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังเฝ้าจับตาและติดตามสถานการณ์ของดาร์วิน นูเญซอย่างใกล้ชิดหลังมีคำยืนยันว่าน่าจะมีคำตัดสินออกมาจากทางด้านของสมาพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้หรือว่าคอนเมโบเกี่ยวกับความรุนแรงจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้นี้นั่นว่าทางด้านลิเวอร์พูลนั้นได้เตรียมการยื่นอุทธรณ์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากว่ามีการตัดสินออกมาในที่ทางลิเวอร์พูลมองว่าเป็นคำตัดสินที่รุนแรงจนเกินไปและยอมรับไม่ได้หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางทีมงานลิเวอร์พูลนั้นได้ทำการสอบถามสาเหตุที่มาที่ไปจากปากของนักเตะของพวกเขารายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ความรุนแรงของดาร์วิน นูเญซนั้นถือได้ว่าไม่ใช่ผู้เล่นรายแรกแต่อย่างใดที่นักเตะบุกขึ้นไปที่อัฒจันทร์เพื่อมีเรื่องกับแฟนบอลโดยก่อนหน้านั้นก็เคยมีกรณีของเอริกไดเออร์ที่บุกขึ้นไปเผชิญหน้ากับแฟนบอลเมื่อเดือนมีนาคมปี 2010 ในเกม FA คัพคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับนอริชซิตี้แม้ว่ากองเชียร์คนดังกล่าวจะถูกระบุว่ามีเรื่องกับพี่ชายของเขาอยู่ก่อนแล้วแต่ในเมื่อตัวของเอริกไดเออร์บุกไปช่วยพี่ชายและก่อเหตุความรุนแรงขึ้นจริงๆก็ทำให้ตัวของคนนั้นถูก FA สั่งลงโทษแบน4 นัดพร้อมกับปรับเงินอีก 40,000 ปอนด์ ในขณะที่ทางด้านของเนย์มาร์ก็เคยโดนสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสสั่งแบนเช่นเดียวกันเมื่อปีที่แล้วจากเหตุการณ์ที่ตัวของเนย์มาร์นั้นมีเรื่องชกต่อยกับแฟนบอลฝ่ายตรงข้ามเพราะถูกล้อเลียนตอนขึ้นไปรับเหรียญรางวัลหลังจากที่ปารีสแซงต์แชร์แมงแพ้ในรอบชิงชนะเลิศ คูเป้เดอะฟรองซ์จนทำให้สุดท้ายแล้วเนย์มาร์ถูกตัดสินลงโทษแบน3 นัดในทันที และอีกวีรกรรมที่ทุกคนยังคงจำกันได้ดีนั่นก็คือเหตุการณ์ที่หลุยส์ ซัวเรสได้กัดทางด้านของจอร์โจ เคอเลนี่อย่างรุนแรงระหว่างการแข่งขันฟุตบอลโลกเมื่อปี 2014 จนทำให้ตัวของเขานั้นถูกทางฟีฟ่าสั่งแบนห้ามเล่นฟุตบอลถึง 4 เดือนเต็มเลยทีเดียวแม้ว่าการตัดสินของดาร์วิน นูเญซจะยังไม่ถูกตัดสินโดยฟีฟ่าเพราะเหตุเกิดที่ทัวร์นาเมนต์แมตช์ฟุตบอลโคปาอเมริกาซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสมาพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้ทำให้บทลงโทษนั้นไม่เหมือนกับนักเตะที่ทำความผิดในยุโรปแต่อย่างน้อยๆนะก็สามารถนำบทลงโทษในกรณีที่ใกล้เคียงนำมาอ้างอิงได้ซึ่งนั่นจะทำให้เชื่อได้ว่าดาร์วิน นูเญซ อาจจะถูกลงโทษแบนระหว่าง 3 นัดไปจนถึง 4 เดือนเต็มกันเลยก็เป็นไปได้และมีโอกาสนะครับที่จะถูกสั่งปรับเงินก้อนโตเพิ่มเติมอีกด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ โบโบซิโซโกอดีตนักเตะลิเวอร์พูลแนะนำให้อาร์เนอร์สล็อตและริชาร์ดฮิลผู้จัดการทีมและผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลรักษาโมเมดซาลาห์ไว้กับทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้แม้จะมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมก็ตาม ซิโซโกกล่าวว่าซาลาห์เป็นนักเตะคนสำคัญของทีมและเป็นหนึ่งในนักเตะแอฟริกาที่ประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลเช่นเดียวกับซาดิโอมาเน่และตัวของเขาริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลได้กล่าวในงานแถลงข่าวเปิดตัวว่าเขาและสล็อตมั่นใจว่าซาลาห์จะยังคงทุ่มเทให้กับทีมในฤดูกาลหน้าต่อไปแม้จะยังไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ตามส่วนโมโมซิโซโกอดีตนักเตะลิเวอร์พูลให้แนะนำทำทุกวิถีทางให้อาร์เนอร์สล็อตและริชาร์ดฮิลรักษาโมเมดซาลาห์ไว้กับทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ เรื่องของซาดิโอมาเน่เกือบย้ายไปสู่แมนยูแต่สุดท้ายก็เลือกหงส์แดง รู้ไหมครับว่าซาดิโอมาเน่ของเรานะครับเคยเกือบได้เป็นนักเตะแมนยูแล้วนะฮะแต่สุดท้ายก็โดนเจอร์เก้นคล็อปปาดหน้าคว้าตัวไปร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี 2016 แฟนบอลปีศาจแดงคงเซ็งกันไปเลยเพราะมาเน่ดันไปดังเป็นพลุแตกกับหงส์แดงแถมยังคว้าแชมป์มามากมายเพียบมาเน่เคยเล่าว่าจริงๆแล้วเขาเกือบที่จะเซ็นสัญญากับแมนยูอยู่แล้วแต่เจอร์เก้นคล็อปโทรมาขายฝันชวนให้มาสร้างทีมลิเวอร์พูลด้วยกันแถมยังรับประกันว่าจะให้มาเน่เล่นในตำแหน่งโปรดอีกต่างหาก ส่วนฝั่งแมนยูตอนนั้นมีโชเซ่มูรินโญ่เป็นกุนซือของทีมเลยต้องไปคว้าตัวเฮนริกมาคิติยานมาแทนที่ซึ่งฟอร์มก็สู้มาเน่ไม่ได้เลย ตอนนี้มาเน่ย้ายมาอยู่กับอัลนาเซอร์แล้วนะครับหลังจากที่ไปอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกแป๊บเดียวมีข่าวไว้ว่าเขาอาจจะกลับ ไปเล่นกับทีมเก่าอย่างเรดบูลซัลซ์บวกในลีกออสเตรียแต่เอเย่นต์ของเขาก็ออกมาปฏิเสธข่าวนี้แล้วบอกว่ามาเน่แฮปปี้ดีกับปัจจุบัน กับอัลนาเซอร์ไม่คิดที่ย้ายไปไหนนะฮะอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ช่วยทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โกปาอเมริกาเป็นรายการที่ 2 หลังจากเอาชนะทีมชาติโคลัมเบียที่นำมาโดยหลุยส์ดิอาซไปได้ 1-0 นะครับ ทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกและโกปาอเมริกาหลังจากที่เอาชนะทีมชาติโคลัมเบียไปได้ 1-0 ที่ไมอามี่ในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แม็กอลิสเตอร์ยังคงรักษาตำแหน่งแดนกลางโดยเล่นทางฝั่งซ้ายในระบบ กองกลาง3คนของโค้ชลิโอเนล สกาโลนีและมีส่วนร่วมกับเกมบุกมากขึ้นในเกมที่สูสีเช่นนี้ ทั้งสองทีมต่างมีโอกาสแต่ก็ไม่สามารถทำประตูกันได้ในช่วงเวลา1ชั่วโมงของเกมอาร์เจนตินาดูเหมือนจะเสียเปรียบเมื่อลีโอเนลเมสซี่ได้รับบาดเจ็บและต้องออกจากสนามเมสซี่พยายามไล่ตามดิอาร์ตที่เลี้ยงบอลหลบอย่างสวยงามแต่เขาลื่นล้มและข้อเท้าของเขาพลิกทำให้เมสซี่มีแต่ความเจ็บปวดเมสซี่ในวัย 37 ปีนั่งร้องไห้ขณะอยู่บนม้านั่งสำรอง อาร์เจนตินาพวกเขามาได้ประตูขึ้นนำในอีก 10 นาทีต่อมาเมื่อนิโก้ กอนซาเลสยิงเข้าไปแต่ถูกตัดสินว่าล้ำหน้าทำให้เกมต้องต่อเวลาพิเศษและเป็นเราโตโรมาติเนสก็กลายเป็นฮีโร่เมื่อทำประตูได้ในช่วงครึ่งหลังช่วยให้อาร์เจนตินาชนะไป 1-0 เดียเสียใจนะครับที่ทีมชาติโบลิเวียของเขาพลาดโอกาสในการคว้าแชมป์โกปาอเมริกาหลังจากเข้าชิงโกปาอเมริกาเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2001 ซึ่งพวกเขาเป็นเจ้าภาพและชนะเลิศแม็กอลิสเตอร์ร่วมฉลองชัยชนะกับเมสซี่ อังเกล ดีมาเรีย และนิโคลัส โอตาเมนดีหลังจากที่กองกลางลิเวอร์พูลมีบทบาทที่เงียบๆในเกมนี้ อย่างไรก็ตามก็เป็นอีกหนึ่งเกียรติยศที่สำคัญสำหรับนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินา ที่ลิเวอร์พูลซื้อมาในราคา 35 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นผู้เล่นสำคัญของอาร์เจนตินาตลอดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์โกปาอเมริกา ทั้งแม็กลิสเตอร์และดีอาร์ตจะรับการพักผ่อนอย่างน้อย 3 สัปดาห์ก่อนที่จะกลับมาเตรียมตัว ฤดูกาลใหม่กับลิเวอร์พูลซึ่งจะทำให้พวกเขาพลาดทัวร์สหรัฐอเมริกาอาร์เนอร์สล็อตคาดว่าคู่จะกลับมาพร้อมกับดาวินเยส เทนอเล็กซานโน โจโกเมส เวอร์จิลฟันไดไรอันสกาเฟนแบร์กอดิคโปและอิบราแมโกนาเต้ในช่วงเตรียมตัวก่อนเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายกับเซบีย่าในวันที่ 11 สิงหาคมนี้ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 15 กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ